เขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า นำโดรนมาใช้ในหลายมิติ หนึ่งในนั้นก็คือการแสดงแสงสีด้วยโดรน ที่บริษัทจัดการแสดงโดรนในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้ง
像重庆的也没有播出的画面，它也不让我们
ทีมออกแบบการแสดงโดรนกำลังเร่งเตรียมงานเพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
跨年的表演啊，这是重庆的八千架，这个点啊，我们叫粒子，每一个粒子都代表一架无人机。
นักออกแบบบอกว่าในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมา
我们就是元旦之后，我们也是非常非常忙碌，这些跨年的项目，国内与海外都是一个遍地生花的一个状态。
บริษัทจัดการแสดงโดรนพร้อมกันหลายสิบรอบทั้งในและต่างประเทศ โดยมีจำนวนเที่ยวบินรวมกันนับหมื่นเที่ยว
单场的无人机表演的数量，这个架次会越来越高，好多都是5000、8000、上万的这种表演。
และคาดว่าจำนวนโดรนที่ใช้ในการแสดงแต่ละรอบจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากลูกค้าขอให้มีการแสดงที่ใช้โดรนตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 ลำ หัวหน้าทีมระบุว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมโดรนทำให้ทีมงานต้องเดินทางไปสำรวจและวางแผนเส้นทางบินหลายพื้นที่
刚开始我们组负责的话，也就是深圳整个片区的。
โดยปีนี้บริษัทมีงานในมณฑลเจียงซูเจ้อเจียง
近一段时间也在接外部的一些范围的一些任务。
เซี่ยงไฮ้ จงซานและเมืองต่างๆในมณฑลไหหนาน
今年去接了有江苏的、浙江的、上海的，还有海南。
จากเดิมทีมงานเริ่มวางแผนเส้นทางบินประมาณ 10 กิโลเมตร แต่ตอนนี้พัฒนาไปสู่การวางแผนเส้นทางระดับหลายร้อยกิโลเมตร
于物流代替车的。
พร้อมทั้งออกแบบรูปแบบการใช้งาน
现在包括一些生鲜呀、水果啊这些保质期较短的话，对于它时效性提升的很大啊。比如说的话，基本上是以我们的普通机密的文件呀，一些我们
สำหรับสถานการณ์พิเศษเช่นการบินข้ามเมืองหรือการบินข้ามทะเล เขากล่าวด้วยว่าในช่วงแรกโดรนถูกใช้ในงานขนส่งพัสดุทั่วไปแต่ปัจจุบันโดรนถูกนำมาใช้ขนส่งอาหารทะเลและผลไม้ที่มีอายุการเก็บรักษาสั้น
医院急需要用的药品啊。
ช่วยลดระยะเวลาการจัดส่งได้อย่างมาก นอกจากนี้ยังถูกใช้ในการส่งเอกสารลับและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นเร่งด่วนให้กับโรงพยาบาลด้วย ที่เมืองกวางโจว โรงงานผลิตอากาศยานขึ้นลงแนวดิ่งพลังงานไฟฟ้า หรือ eVTOL แห่งแรกของโลก ที่สามารถผลิตได้ระดับอุตสาหกรรม มีกำลังการผลิตมากกว่าหมื่นลำต่อปี กำลังก้าวเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญของการทดสอบการผลิตเชิงพาณิชย์
我们是一年
วิศวกรระบุว่า
要干1万架，
เป้าหมายคือการผลิตอากาศยานให้ได้ปีละหมื่นลำ
每半个小时就要交付一架。
ซึ่งเท่ากับทุกๆ 30 นาทีต้องผลิตให้ได้ 1 ลำ ทำให้จำเป็นต้องสร้างสายการผลิตอัตโนมัติที่มีมาตรฐานใกล้เคียงกับอุตสาหกรรมยานยนต์